ก็สวัสดีนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับนะฮะทุกท่านนะ มาพบกันเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะผมนะเป็นสูตรเนาะแนวทางนะครับผมนะเป็นสูตรแนวทางนะครับผม อ่าเป็นสูตรเจ็ดสิบปีนะครับงวดประจำวันที่สิบหกนะครับผมนะกรกฎาคมนะหกสี่นะฮะ สูตรนี้นะครับสถิติเนี่ยเข้ามาแล้วนะครับเข้ามาแล้วประมาณเอ่อห้างวดนะครับห้างวดเดี๋ยวมาลุ้นงวดที่หกกันนะครับนะว่าจะเดินหรือเปล่านะครับก็สูตรเป็นสูตรใหม่นะนะเดี๋ยวแก้ไปนะครับก็ถ้าสูตรนี้มีประมาณเก้าชุดนะครับก็เอาไว้ เป็นข้อมูลนะครับในการประกอบตัดสินใจ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วกันนะทุกท่านนะ อ่า เดี๋ยว สักครู่นะครับ เอ่อ เดี๋ยวมารับชมกันนะสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้รับชมเนาะสำหรับวิธีคำนวณนะครับวิธีคำนวณเนี่ยเราใช้เป็นตรงนี้นะหลักแสนนะฮะบวกหลักพันนะครับบวกหลักร้อยแล้วก็บวกหลักสิบนะครับสำหรับสูตรแรกนะฮะทุกท่านนะ ถัดมาสูตรที่สองนะครับสูตรที่สองเราใช้เป็นตรงนี้นะครับนะเป็นใช้เป็นสามตัวท้ายนะครับครั้งที่หนึ่งนะเป็นหลักสิบใช้แค่หลักสิบตัวเดียวนะครับนำมาวางไว้เลยนะครับ อ่าโอเคนะครับก็ตรงนี้เนี่ยผมคำนวณมาให้เรียบร้อยแล้วนะทุกท่านนะ ตรงนี้นะครับผมคำนวณมาให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาจับคู่กันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะ เหลือแค่จับคู่นะครับผมทุกท่านนะ อืม อ่าโอเคก็จะมีประมาณเก้าชุดนะครับ เอาไว้ประกอบเนาะอย่างที่บอกนะครับยังไงก็ไม่สนับสนุนเนาะให้เล่นการพนันส่วนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับผมอ่า เอ่อสักครู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกัน สำหรับตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เราใช้เป็นสักครู่นะ อ่า ตรงนี้นะครับผมนะหนึ่งบวกศูนย์บวกเจ็ดบวกแปดนะผลลัพธ์ที่ได้เป็นสิบหกเนาะเราใช้เป็นหกนะครับผมนะที่นำมาวาง หกตรงนี้บวกหนึ่งคงที่นะครับได้เป็นเจ็ด เจ็ดตรงนี้บวกหนึ่งคงที่ได้เป็นแปดนะฮะถัดมาสูตรที่สองนะเราใช้เลขเจ็ดนะดึงมาไว้ตรงนี้เลย เราใช้เลขเจ็ดดึงมาวางไว้นะครับเจ็ดตรงนี้นะฮะบวกสี่คงที่นะครับได้เป็นสิบเอ็ดเนาะ เอ่อถัดมานะครับสิบเอ็ดตรงนี้บวกด้วยหนึ่งคงที่ได้เป็นสองนะครับผมนะเดี๋ยวผมเขียนให้ อีกทีหนึ่งเนาะจะได้ชัดเจนนะครับ ตรงนี้บวกหนึ่งนะครับตรงนี้บวกหนึ่ง ถัดมาตรงนี้บวกอ่า บวกสี่นะครับแล้วก็บวกหนึ่งนะครับจับคู่ได้ประมาณนี้นะครับจะได้เป็น หก เจ็ด นะครับ หก หนึ่ง แล้วก็หก สอง นะครับผมนะ เจ็ด เจ็ด นะครับ เจ็ด หนึ่ง แล้วก็เจ็ด สอง นะครับ แปด เอ่อ เจ็ด นะครับ แปด หนึ่ง แล้วก็แปด สอง นะครับผมนะ งวดนี้ออกเป็นอะไรทุกท่าน ตรงนี้นะครับเป็น สอง เจ็ด สอง แล้วก็หนึ่ง แปด เนาะ งวดนี้งวดแรกเนี่ยเข้าไปสอง เข้าไปบนล่างเลยนะ นี่นะครับ เนี่ยทุกท่านนะ ที่เข้าไปนะฮะ เข้าทั้งสองตัวเลยนะฮะสำหรับงวดแรกเนาะ อ่า เดี๋ยวผมขอไปไวเลยนะ เข้าใจแล้วนะครับสำหรับวิธีคำนวณท่านใดที่เข้ามาใหม่นะครับผมนะ นี่นะ เป็นสูตร เจ็ดสิบ ปีนะฮะ อ่า capture ไว้ เอาไว้เป็นข้อมูลเป็นแนวทางได้นะครับตรงนี้ ถัดมาตรงนี้ใช้เลขห้ามาวางนะครับ ห้าบวกหนึ่งคงที่ได้เป็นหก หกบวกหนึ่งคงที่ได้เป็นเจ็ดนะครับ ตรงนี้ใช้เลขเก้ามาวาง เก้าบวกด้วยสี่คงที่ได้เป็นสิบสาม สามบวกหนึ่งคงที่ได้เป็นสี่นะครับ จับคู่นะครับผมนะ ได้เป็นห้านะครับ เก้า ห้า สาม แล้วก็ห้า สี่เนาะ หก เก้านะครับ หก สาม แล้วก็หก สี่นะฮะ เจ็ด เก้านะครับ เจ็ด สาม แล้วก็เจ็ด สี่นะครับผมนะ อย่างงวดนี้เนี่ยออกเป็นเอ่อสักครู่นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะ ถ้าลายมือผมไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ เลขที่เข้าเนี่ยเข้าเป็นตรงนี้นะครับ งวดนี้นี่เข้าตรงๆเนาะนี่เนาะ นี่นะครับ เจ็ด เก้านะครับ เจ็ด เก้า เข้าตรงๆเนาะสำหรับงวดที่สองนะครับ เดี๋ยวมาดูงวดที่สามกันนะครับผมนะ หกบวกสี่บวกห้าบวกเจ็ดนะครับผมผลลัพธ์ที่ได้เป็นยี่สิบสองนะครับ ตรงนี้ใช้เลขเจ็ดดึงมาไว้เลยนะ ตรงนี้ใช้เลขสองมาวาง สองบวกหนึ่งคงที่ได้เป็นสาม สามบวกหนึ่งคงที่ได้เป็นสี่นะครับ ถัดมาใช้เลขเจ็ดมาวางเนาะ เจ็ดบวกด้วยสี่คงที่นะได้เป็นสิบเอ็ด เอ่อ หนึ่งบวกด้วยหนึ่งคงที่ได้เป็นสองนะครับ จับคู่นะจะได้เป็นสองนะครับ เจ็ดเนาะ เอ่อ สอง หนึ่ง แล้วก็สอง สองนะครับ อ่า สาม เจ็ดนะครับ สาม หนึ่ง แล้วก็สาม สองนะครับผม สี่ เจ็ดนะฮะ สี่ หนึ่ง แล้วก็สี่ สองนะครับ อย่างงวดนี้เนี่ยออกเป็น เอ่อ เดี๋ยวผมขออนุญาตเขียนเป็นสองตัวพอแล้วกันนะฮะ แล้วก็สี่ ห้า นะครับผม งวดนี้นี่เข้าเป็น เอ่อ เจ็ด สอง สอง เจ็ด นะ ก็เข้าบนอีกแล้วนะสำหรับงวดที่สามนะฮะ เดี๋ยวมาดูงวดที่สี่กันนะครับผม ใช้เป็นสองบวกสองบวกเก้าบวกเจ็ดนะครับผมนะ ผลลัพธ์ที่ได้ได้เป็นยี่สิบนะฮะ เอ่อ ยี่สิบ เราใช้เลขศูนย์มาว่าง ศูนย์บวกหนึ่งคงที่ได้เป็นหนึ่ง หนึ่งบวกด้วยหนึ่งคงที่ได้เป็นสองนะครับ ถัดมาใช้เลขเจ็ด เจ็ดบวกด้วยหนึ่งคงที่ เอ้ย ขออภัย เจ็ดบวกด้วยสี่คงที่นะครับ ได้เป็นสิบเอ็ด อ่า สิบเอ็ด ตรงนี้หนึ่งบวกด้วยหนึ่งคงที่ได้เป็นสองนะ จับคู่กันนะครับ จะได้เป็นศูนย์ เจ็ดนะครับ ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็ ศูนย์ สอง นะครับ หนึ่ง เจ็ด นะครับ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ แล้วก็อ่า หนึ่ง สอง นะครับ สอง เจ็ด นะครับ สอง หนึ่ง แล้วก็ สอง สอง นะครับ อย่างงวดนี้ออกเป็น หก หนึ่ง แล้วก็ หนึ่ง เจ็ด เนาะ งวดนี้นี่กระโดดมานะฮะ กระโดดมาเข้าล่างนะครับผม อ่า กระโดดมาเข้าล่างแล้วนะ โอเคนะครับ ถัดมานะครับผม ถัดมานะฮะ ถัดมาตรงนี้ใช้เป็น หก บวก หนึ่ง บวก แปด บวก หก เนาะ ผลลัพธ์ที่ได้เป็น ยี่สิบเอ็ด เราใช้เลขหนึ่งมาวาง หนึ่ง บวกด้วยหนึ่งคงที่ได้เป็น สอง นะครับ สอง บวกด้วยหนึ่งคงที่ได้เป็น สาม นะฮะ ใช้เลขสี่มาวางเนาะ สี่ บวกด้วยสี่คงที่ได้เป็น แปด แปด บวกด้วยหนึ่งคงที่ได้เป็น เก้า นะครับผม อ่า ตรงนี้จับคู่นะครับ ได้เป็น หนึ่ง สี่ นะฮะ หนึ่ง แปด นะครับ แล้วก็ หนึ่ง เก้า นะครับผมนะ สอง สี่ นะครับ สอง แปด แล้วก็ สอง เก้า นะครับผม สาม สี่ นะฮะ สาม แปด แล้วก็ สาม เก้า นะครับ ส่วนงวดนี้ออกเป็น หนึ่ง เจ็ด เนาะ แล้วก็ สอง เก้า นะครับผมนะ อย่างงวดนี้นี่เข้าไปนะเป็น สอง เก้า นะ เข้าตรงๆนะฮะ จากที่เข้าบนมาประมาณ สาม งวดนะครับ แล้วก็กระโดดมาเข้าล่างเนาะ สอง งวดนะครับ งวดล่าสุดก็เข้าล่างนะครับผมนะ เป็น สอง เก้า นะฮะ นี่นะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวมาดูงวดนี้กันเป็นงวดประจำวันที่ สิบหก เนาะ นะครับผม อ่ะ เอาไว้เป็นข้อมูลเป็นแนวทางนะครับผมนะ ยังไงก็ไม่สนับสนุนเนาะให้เล่นการพนันด้วยสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับผม ทุกท่าน โอเค เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวมาดูกัน ตรงนี้ใช้เป็น เจ็ด นะครับผมนะ บวกด้วย สาม นะครับ บวกด้วย ห้า บวกด้วย หนึ่ง ผลลัพธ์ที่ได้ได้เป็น สิบหก นะครับ ใช้เลขหกมาวาง หก บวกด้วย หนึ่ง คงที่ได้เป็น เจ็ด นะฮะ เจ็ด บวกด้วย หนึ่ง คงที่ได้เป็น แปด นะครับ ถัดมาใช้เลขหนึ่งมาวางไว้เลย หนึ่ง บวกด้วย สี่ คงที่ได้เป็น ห้า นะครับ ห้า บวกด้วย หนึ่ง คงที่ได้เป็น หก นะครับผมนะ จับคู่กันนะครับ จะได้เป็น หก หนึ่ง นะครับผมนะ เอ่อ หก ห้า นะครับ แล้วก็ หก หก นะครับผมนะ เจ็ด หนึ่ง นะครับ เจ็ด ห้า นะครับผม แล้วก็ เจ็ด หก นะครับผมนะ อ่า แปด หนึ่ง นะครับ แปด ห้า นะครับ แล้วก็ แปด หก นะครับผมนะ อ่า สำหรับงวดนี้นะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยว capture ไว้นะครับ สิบหกทับเจ็ด เนาะ ทับหกสี่ นะครับผมนะ อ่า โอเค นะครับผมนะ เดี๋ยว capture ไว้เลยนะครับ เป็นข้อมูลนะฮะ อ่า ตามนี้นะครับผมนะ ตามนี้เนาะ หลายท่านก็ถามเข้ามานะว่าสูตรสามตัวมาหรือยังนะ ก็ลงไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ สูตรสามตัวเนาะ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะทุกท่านนะ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ให้กันนะ เป็นกำลังใจให้กันนะว่านะ ใครที่คอมเมนต์ ใครที่กดไลค์ กดแชร์นะ ขอให้ได้รับโชคใหญ่นะครับผม โอเค ก็สำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้เนาะ ไว้เจอกันใหม่นะโอกาสหน้าสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวนะครับ ลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีทุกท่านนะครับผม